โอ้ยมาทุกปีเลยครับผมรู้สึกดีใจมากแล้วก็มีเราเราสองคนได้เข้าชิงด้วยฮะผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่แฟนคขับโหวตให้แล้วก็คณะกรรมการเลือกให้เป็นผู้เข้าชิงนะครับผมแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับรางวัลมากเพราะตอนนี้ก็เหมือนปีที่แล้วเหมือนแง้มแง้มแล้วรู้มาอะไรเงี้ยแต่ปีนี้ไม่รู้เลย,เลยครับผมว่ายังไงปีนี้อรอลุ้นมากเลยลอรอลุ้นมากครับผมไม่รู้เลยว่าจะได้หรือเปล่าครับถ้าได้ก็ดีใจมากเลยถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับยินดีกับ ุนรางวัลกับทุกศิลปินทุกท่านกับดาราทุกท่านแล้วติดโหรื่เปล่าก็ถ้าติดโหริงก็ดีใจครับเพราะว่าแฟนๆรักพวกเรามากแล้วก็คอยสนับสนุนแล้วก็ หวตให้พวกเราสองคนมากไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวหรือคู่นะครับผมก็ดีใจมากที่ทุกคนยังแบบอยู่กับเรามาเนิ่นนานแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ซัพพอร์ตผลงานของเราทั้งสองคนครับผมใช่ครับอยากจะขอบคุณแฟนๆมากเลยค่ะจริงๆถ้าไม่ใช่เพราะแฟนเราก็ไม่น่าจะได้เข้าชิงเยอะขนาดนี้แล้วก็ไม่น่าจะได้รับรางวัลที่ผ่านมาด้วยครับก็รักแฟนๆทุกคนเลยแฟนๆก็เขาก็ไม่ได้บวตแต่ละครั้งง่าเขาอาจจะมีแบบเสียร์สินเสียสละเวลามาหวตให้เราบ้างก็จริงๆเขาเพิ่งทำก็ได้ครับ ับแต่ว่าเขาก็ยังซัพพอร์ตเราถึงทุกวันนี้ขอบคุณมากเลยนี่ต้องทางนี้เลยครับความเป็นศิลปินมากขึ้นท่านนี้เลยเดี๋ยวเฮียก็กำลังจะเป็นแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเฮียก็จะม,มีซิงเกิลของใช่ใช่นเนี่ยก็ป่าปลายครับผมก็เป็นที่สุดเจ้าของผมก็ มีหลายซิงเกิลแล้วแหละครับแต่ก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น,น,นมันยังมีถึงซิงเกิลที่3ตอนนี้ก็ออมีหลายเพลงเลยที่ยังไม่ได้ปล่อยแล้วก็ซิงเกิล4ก็รอวันปล่อยอยู่ด้วยครับก็แล้วก็ล่าสุดเลยเพิ่งจะประกาศคอนเสิร์ตไปครับคอนเสิร์ตนุนิวโฟร์สค c นเสิ r ์ตดี a แ c ทเชอร์ครับนักเล่าฝาดจสทีมแพคครับวันที่10 11สิบเอ็ดซิงค์ฮาครับสองวันเลยถ้าไม่มีก็เดี๋ยวถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะเข้าฝันเลยครับตอนนี้ น่ากลัวฝันดีหนูนะไม่ใช่ฝันไม่ดีมีแน่นอนครับจะต้องดูว่าจะอยู่ในฝันแบบไหนครับฝันดีฝันร้ายฝันเฟื่องละเมอฝันเดือดกันบ่อยไหมจริงๆถ้าในชีวิตจริงไม่ค่อยฝันถึงเมียนะนานานทีหนูจะฝันถึงเมียไม่รู้ทำไมครับจะบอกว่า ในฝันอยู่ในความจริงอาจจะพอเจอกันทุกวนันแต่อยู่ในความจริงอยู่แล,ล้วค่ะเฮ้ย,ยมุกหมาว่าเฉียบมาก <c oughs> เราไม่อยากอยู่ในความฝันฮะเราอยากอยู่ในความจริงครับผมผมมอยากอยู่ในฝันแบบที่มันดงจ g รัสฝันที่อันตรายแล้วหนูก็ผ่านขวางหนามแล้วเพื่อนมาเจอผมมันดูได้พยายามอะไรี้ย เวอร์ไหมเราต้องปีนต้นไม้ไหมครับปีนต้นไม้ไม้ปีนตกหลุมขึ้นมาปีนทุกอย่างอุกกระบะตุกกระบะลงมาหนูก็ต้องหลบอุกกระบะไฟมาหนูก็ต้องกระโดดท่ามไฟอันนี้ประเสริฐเราจะมีชีวิตรอดจักบัตรประเสริฐบัตรเามาในัตรอันนี้เะมระไราไหนะดเผื่อจ้าไม่กล้าแล้วครับผมจริงๆให้เขาเรียกว่าอะไรให้หนูโชว์ ศักยภาพแล้วก็คอนเซปต์ดีกว่าเพราะเป็นคอนเสิร์ตแรกของหนูฮะแต่ถ้าคอนเสิร์ต่องไปถ้าหนูคอนเสิร์ตที่สองก็ชอบทำนะผมเป็นคนชอบแบบว่าแตบบ่ว่าอะไรวะวิววิวว่าจะสร้างมันออกไงให้ออกมาเป็นภาพเป็นไนนยยงเสเีอะไให้แล้วค้ัวจะต้งของนูเนาะถ้าเกิดว่าให้แบบว่าเป็นหนึ่งี่เป็นฝันไม่อยากให้ที่ีเป็นฝันแบบไหนฝันที่ไม่ต้องตื่นง่วงหลับกันเลย้าวต้องตื่นสบาย<ส>ครับฝับยยบนแบบไหนหล่อ อยากเป็นฝันที่แบบอยู่ใช้มีชีวิตแบบสุสบายๆครับอยู่ในชุนบทอย่างเงี้ยอยู่ในบ้านการทุ่งนาแล้วก็เหมือนในกาะทุ่งนาใช่มีไร่ด้วยนะเลี้ยงวัวเก็บเงินใช่แบบถักมาพีนั้นเลยแล้วหนูรู้จักหนูรู้จักฝันหวานไอจูปเปล่าไม่มีอะไรหนูมันเป็นภาพยนตร์หนึ่ง ในเรื่องหนึ่งไม่รู้ครับ <laughs> เฉยๆระหว่างการเต้องรอดูเลยครับตอนนี้ก็ซิงเกิลสไปแล้วซิงเกิลสจะปล่อยเมื่อไหร่จะปล่อยก่อนหรือจะปล่อยทีหลังรอฟังเลยครับแต่เรอร,รอแน่อนอนดําเนินการไปเยอะมากๆแล้วด้วยครับซิงเกิลส ก่อนก็เดี๋ยวในปีนี้ก็เดี๋ยวมีซิงเกิลแรกของผมนะเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะรวมก็จะทําเต็มที่ที่สุดแล้วก็จะออกมาเป็นสไตล์ตัวเองที่ชอบมากที่สุดนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราสองคนก็ถ่ายซอมไวเบอร์อยู่ครับผมเดี๋ยวถ่ายซอเมเบอร์เสร็จก็ในปีนี้ก็เดี๋ยวมีค่าฟ้าเกียงเธอก็ฝากซอมเบอร์กับค่าฟ้าเกียงเธอกับหนูด้วยนะครับบครผมก็ฝากซิงเกิลของผมด้วยแล้วกันถามซิงเกิลที่3 ขึ้นใจปล่อยไปเรียบร้อยนะแล้วก็ซิงเกิลที่4กับกังจะตามมาอีกไม่นานับแล้วก็ที่สำคัญเลยโปรเจกต์ในปีนี้ครับโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่เลยคอนเสิร์ตของนูนิลนะครับนูนิล first concert dream catcher ครับก็เดี๋ยวจะประกาศแพนหางหรือว่ารายละ,อะเอียดอะไรต่างๆค่อยๆทยอยปล่อยมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เปิดขายบ้ารวันที่22มิถุนายนนี้นะครับจัดวันที่10-11สิงหาคม จัด2วันนะครับคทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมแล้วก็ฝากแบรนด์ผมด้วยฮะซูเปอร์ซันนะครับผมในปีนี้รับรองว่าสิ้นปีมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนก็ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวออกคอลเลคชันใหม่ฮะคอลเลคชันซัมเมอร์ครับผมในสิ้นปีก็จะมีอะไรที่ทุกคนตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจแล้วผมเซอร์ไพรส์สำหรับผมเหมือนกันนะครับผมก็ฝากแบรนด์ซูเปอร์ซันด้วยครับผมจะทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดครับขอบคุณครับเยอะนะครับผมขอบคุณครับผมครับ